อัจฉริยะของเรามันไม่ได้คิดหาเหตุผลว่ากูจะได้มายังไงมันจะเกิดขึ้นยังไงเมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่จะเป็นวันของเราโอ้โหทำไมมันนานขนาดนี้อะไรก็ตามอ่ะที่มันเป็นความคิด ที่ทำให้เราช้าเขาจะไม่คิด แต่เขาจะปิดตรงนี้ไว้ก่อนแต่เขาจะใช้ตรงนี้ เมื่อไหร่ที่คุณใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทาง คุณจะได้ผลลัพธ์เร็วกว่า แรงกว่า ง่ายไหม จะมูให้ปัง จะเอาตังถล่ม ต้องให้ความรู้สึก ต้องให้ใช้ใจนำทางนะคะ ที่เหลือคือการลงมือทำด้วยความสุขสนุกสนาน เชื่อแล้วทำ ทำแล้วก็ปล่อยวางนะคะเหมือนพี่